ที่นี่เป็นหาดเล็กๆ อยู่ตอนเหนือของเกาะภูเก็ต ไม่ไกลจากสนามบิน เป็นหาดที่ไม่วุ่นวาย ค่อนข้างสะอาดค่ะทุกคน มาทะเลก็ได้รับฟังเสียงของธรรมชาติ แล้วมีความสุขจริงๆเลย หาดที่เจี๊ยบยืนอยู่ เป็นหาดที่เงียบสงบ และสวยงามบนเกาะภูเก็ต ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติสิรินาถใกล้สนามบินภูเก็ต เป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการพักผ่อนอย่างสงบค่ะ หาดมีทรายละเอียด น้ำทะเลใส และที่นี่ยังมีสะพานไม้ เป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมอีกด้วยค่ะ สำหรับที่นี่ก็คือ หาดในทอนจังหวัดภูเก็ตนั่นเอง อีกหนึ่งหาดที่มีความสวยงามเงียบสงบ นักท่องเที่ยวก็ไม่มากค่ะ ให้ความเป็นส่วนตัวสูง เลือกมาเที่ยวพักผ่อนที่หาดในทอน เพราะอยู่ไม่ไกลค่ะ เป็นอีกจุดที่ชมพระอาทิตย์ยามเย็นสวยค่ะ นักท่องเที่ยวชอบมาเล่นน้ำกันที่หาดในทอนค่ะ หาดที่นี่เป็นหาดกึ่งส่วนตัวเงียบสงบค่ะ น้ำทะเลใส หาดยาวกว้าง สำหรับกิจกรรมของที่นี่นะคะ จะเป็นอาบแดด ถ่ายรูป เล่นน้ำ ปิกนิก เดินเล่น แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ หากพูดถึงย่านนี้นะคะ นักท่องเที่ยวต่างชาติจะมากกว่าคนไทย ที่หาดในทอนทรายจะไม่ขาว จะออกน้ำตาลอ่อน แต่น้ำใสลงเล่นน้ำได้ ในส่วนของมุมเขาก็จะมีโขดหินอยู่มาก มาเดินเล่นช่วงเช้าคนก็จะน้อยค่ะ แต่บอกเลยธรรมชาติดีมากเลยค่ะ หากพูดถึงหาดในทอน ชื่ออาจจะไม่คุ้นหูมากนัก แต่ก็อยู่ไม่ไกลจากหาดไม้ขาว ขับมาประมาณ เจ็ดกิโลกว่าๆ ก็ถึงแล้วค่ะ ที่นี่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติส่วนใหญ่ที่ชอบความสงบเหมาะกับการนอนอาบแดด นั่งชิลริมหาด ถ้าคนชอบถ่ายรูป เดินเรียบหาดไปเรื่อยๆ ก็จะเจอโขดหิน มีมุมเก๋ๆถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ ทะเลสวยน้ำใส บรรยากาศธรรมชาติกำลังดี สำหรับการเดินทางมายังหาดในทอนนะคะ ก็มีทางโค้งเป็นบางช่วงค่ะ แต่พอมาถึงที่หาดในทอนได้เดินรับลม ถือว่าคุ้มค่ากับการมาเที่ยวมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะที่หาดคนไม่เยอะและก็ไม่พลุกพล่าน เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นชาวต่างชาติ ข้างทางที่ติดริมหาดก็จะมีร้านค้ารถเข็น หาดในทอนยืนรับลมเย็นสบายเลยค่ะ นั่งพักผ่อนชิลๆได้เกือบทั้งวันเลย กำลังใจเสียงธรรมชาติ